ของแพวเหรอไม่ได้ค่ะมันมีข้างล่างจุกอยากอาบน้ำนอนกันฝันกินไหมให้กินไปแล้วจะมากแน่เลยอ่ะเด็กน้อาเลยนะเด็กน้อยฝันกำลังกำกับรขอบคุณนะครับเด็กผู้ชายวิงพี่จะผักอ่ะสมองคิดอะไรอ่ะแต่พาเต็มอุ้ยทีวีมันโอเคอ่ะดีมาก มันมมาลืบกุ lonely, well. you know? oh hey. uh, ้ปลาได้ย่างเดียววัต้มนิดนึงเฮ้ยหอยกินไม่ได้เหรอหอยกินได้ไงอ่ะกระถองหอยระวังเหอะอันเนี้ยเออระวังท้องเสียนะหอยอ่ะหอยเม็ดโอ๊ยจงใจหน่อยพี่หอยกินคอใช่กินือะไรหรอ จริงแต่ว่าถ้าแช่น้ำเกลือไม่เป็นไรไมนเหมือนสับปะรดแหละมันจะคันวันหนึ่งลูกนิ่มพอพอมโอ้ยลูกมันสกปรกไหมเนี่ยเรไม่กินข้าวแล้วคนชั่วแต่ยังติดใจกีวีอยู่ติดใจกีวีอยู่นะเอ้นไปเดี๋ยวรื้อเพื่อนใส่ข้าวแก้วเ่านั้นเอ็นดท้ายอะไรคือการตัดมะละกอกแล้วเอาไปแต้มหมู อะไรคม่กินแต่มาละกินจริงเหรออยากชิมทำไมไม่เอาอ๋อกินหมูไม่พี่พี่ไม่เคยบอกใช่ไหมไม่เป็นที่พี่แค่อย่างไม่เลิกไมกินหรอกพี่เคยกินนะมันขมพี่จำไม่ได้ตอนเด็กอ่ะนี่อาจจะไม่ขมแล้วหรือเปล่าขมเหรอหรอขมขมเหรอแล้วกินปะไม่กินไม่กินเนื้อมาละไม่กินเนืตอมะกินอะไรมาละมาละกินหมูในมาละมาละมาและเหรอนี่อะไรอ่ะ หอยอะไรอ่ะผัดพริกหวานแมงผู้ทำไมถึงไม่กินหอยกันไม่รู้ดิทำไมถึงบอกระวังเหอะหอยมันทำไมอ่ะกลัวท้องเสียจริงเหรอเปล่าแล้วแต่คนนะมนันอาหารทะเลงไงมาดูท้องมันไม่ค่อยดีอยู่เลยขันนะ่ะฉันกินได้ไหมกินได้พี่โบอ่ะท้องท้องอะไรของคราบวของคราบคืออะไรอ่ะของคราวกลัวอ่ะดูเลวเหนื่อยหยดลงอาหารทุกอ่างเลตักไกล นี่มันล้ไอ้บวกบวกเขาสดอยู่ป่ะวันนี้สดปะ่ะ<ม>โคเมติกวันนั้นสดมากกรอบๆไปใช่ไหมปูปลาน่ากินแต่ไม่แก่ไม่แก่อันเดียวพอเดี๋ยวกินไม่หมดเอ้ยกินหมดอัเดยหอยดีดีอ่ะเฮ้ยเจ้าใส่อยค่ะสุราษฎรษ์จ้อเต็มหลังเลยเหรอเงือเต็มหลังเลยเหรอเงือ โอ้เอาหมดเลยลอกหนังออกที่ไม่กินหนังไม่กินได้เจ้านังหรอไม่เอาแล้วพี่พี่เอาเลยเหรอเอาเลยเยอะตัวหนึงมันเลยน้ำมันเห็ดกินได้แต่ปลาปัาปุ้งทำไมพี่กินเห็ดถอยไม่ได้คือปลาอะไรอ่ะไม่รู้พี่อะะไรนปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาอะไรอ่ะพี่รูว้ว่ะอตาพี่นี่ทวเท้าเบ้นก้อยกินเนาะขมคออุมขออนนมคอเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความเชื่อป้าไม่ได้ร้องเลยร้อง <laughs> นิดหน่อยร้องร้องไปทั้งนหนึ่งตอนเอาความรักมาดีกวี่กดร้องไม่ไถึงร้องไม่ไหว พอท่้นเบนก็ไม่ไหวเบนลงต่ำหมดเลยอ่ะด้วยค้ามั่งดีหมดเลยแม่ขึ้นสูงแล้วสูงเหรอเยอะตุ๊กลาขยับร่างกายมันลองได้ง่ายกว่านะเหนื่อยอ่ะเหมือนเวลาเหนื่อยแล้วมันแบบหนักหนักจานแล้วทำไมหนักจานดิ้หนักจานดิ้งซุ้มเลยนะซุ้มเบนจะกินไป จะกินช็อกโกแลตคุณกิได้หมดเลยใช่ไหมไช่ผู้หญิงเหรอใครกินวะฉันไม่ได้กินฉันบอกตรงก็เนียนๆน่ะถ้าไม่ให้มันมีเดนแอมก็ได้อ่ะผู้ก้อยกินหรอเออเลยผู้ก้อยวันนี้เริ่มนมนะผมเพิ่มที่มากเลย้อยจะนมมาให้หรอ เปล่าบอกเมื่อคืนเาอยากกินนมอยากกินคอนเฟลกด้วยคอนเฟลกอะโกคันนะโกโกคันอะไรงี้นะกูนะผมแบ่งมาหนีท่ออะไรแบบเท่ๆบ้งจะจดไว้นิดไม่เอาแบบอะไรที่บอกันันนาะที่อืมจำชื่อไม่ได้ว่ะไวอะไรวะมอสผู้หญิงนี่คือแบบสลับท่อนเวอร์ มัวค่ะมับมัวหมดเลยแบบไม่ได้เลยอ่ะมีรแว่นแว่นตอนนี้เด็บเขา้องทีก็ร้องกันหมดอ่ะจอรนีเด็บนี่เป็นดารานะสูบีเขาสร้างพี่แหมมเทรน้์ฟ้านเดชเตียมจิอายุตอนนี้เด็บใช้แว่นที่คอนี่หมดจอนนี้เด็บว่าไม่ได้อนเมาเดููมารี่รูว่าเลแบมันงปกันไปเหมือนห้าล่าล่นเลยเหมน ม่อยเห็นก็ี่ใส่ทำไมต้องแพงด้ยอะเินแพงเลยเินปรมาณหนึ่งหนึ่งอ้าวทำไมมันแพงอะเรนพี่หายตายเอียงเยอะต้องตัดแหละแล้วต้องรอเวันตลอดแล้วเรนที่ไม่เปลี่ยนสีแต่เป็นสีน้ำตาลอะแพงไหแต่ก็แพงไม่แพงเ้าเปลี่ยนสีใช่ไหมสามพันสี่พันหรือ คอมฮาร์ก็สวยเห็น่าเ้ยหมผมอ่ะมันคือหอยผัดจงกะรี่กอนมใช่หรอผัดพริกเกลือมันจะพริกเกลือะพริหวานพริกเกลือไม่รู้เดี๋ยวขอชิมนะน้ำมันมจัง เป็นยังไงผมไหมพี่ผมเม่ต้องกินกับเอร์มูดีอือกินมะป้าวผมอ๋อไม่หรอกไม่ขม้เลยนะกินได้ไม่ขมแต่ว่าถ้าเราแบบพี่าเราลอง try และว่าบสขมไม่ขมผมไม่เคยกินเพรต้องคิดว่าไม่ขมเพรเคยกินตอนเด็กถ้าคนไม่เคยกินมันจะขมกินได้กินได้กินได้ไม่ขมมากถ้าไม่ขมเลยว่าเาแช่น้ำเกลือก่อนที่เราจะมาต้มอะไเหรอเราจะหั่นก่อนแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ไม่รู้กินอะไรผมแล้วอ่ะถ้าไม่สอกมันขมเลย แ่มอ้แล้วแต่พอไม่รู้จะกินทำไมไม่มันไม่รอกินทีไรมันก็ขมนะรู้สึกว่ามันอร่อยมันขมมั่อยข่อยแบบวัากินได้อ๋อพี่บั้ไม่ชอบมันขมมันกินดีกว่าใครชอบรสขมวะที่เนี่ยในโลกเนี้ยบก็เนี้ยขอามาราชอบเขาเป็นมาราอ่ะแต่ยางอื่นคือขมไม่ได้ี่ตงโวกินได้นะพีอตงโะบอกเลยมันบอกินได้พโม่ไม่ขม ผมต้องไงผมต้องไปปลายวะมันคือเวลาบอกอ่ะมีดอะแล้วมันโดนเปลือกนี่เนไงแล้วนี่เขาก็เอามีดอะมาเกรีดตรงนี้วยแล้วก็เลยโข็เลยเราบอกเป็กนะแล้วผมเนี่ยเราโค้ชชอบแบบมันไม่ขมนะเราก็ไม่คิดว่ามันคือมันอยู่ที่ปากคนอะว่ารับรีดขมได้เยอะน้อยว่าคอยรอกินมาเดี๋ยวเราคอยอยูที่หัวด้วย ถ้าคิดเยอะมันก็ฝุ่เยอะแล้วถ้าไม่คิดมันก็ไม่ฝุ่มเลยไม่กลิ่นเลยเออไต้องยังต้องทำงานเพื่อกินดีที่สุดที่วี่งอร่อยมากครับจริงน้อยยอดนั่งกินแบบเป็นลูกอะแต่ว่าคันพอมากก็เลยต้องหันแล้วก็แช่อย่างนี้แสดงว่าแช่ใช่ไหมไม่รู้เออมันไม่คันเลยนะอือมันอร่อยไก่ทีต้า

เออยังไงเออไปแล้วท่ามีตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยซื้อแว่นอย่างแรกเลยมีก็มีเงินจะเริ่มสะสมแว่นแหละทำไมอ่ะต้องมือแน่นเอาไปส่งเงินเขียนบัญชีเขาบอกว่าเสียแว่นสบายนะใช้เงินคืนเนาะขาปกติอยู่ข้างนอกอ่ะแต่ว่าก็มือแน่เขาไม่ใส่แว่นคือมองไม่เห็นไงแล้วพี่ทำงานไงก็อยู่แบอย่างนั้นนะใช้ความแบบความคุ้นเคยอ่ะแต่ต่อไปเนี้ยใส่แว่นใส่แว่นรู้สึกว่ามันสบายมันมองเห็น้เขาให้เงินเราสองหมื่นแล้วมีงานทุกวันพี่ก็เอานะ ข้าวเดียวจว่ารู้สึกว่าเราก็มีงานี่ขไงดีกว่าแบบได้สองหมื่นแต่ไม่มีอะไรเลยมีอะไรมาติดมันต้องปอกเป็นมีตลอบมีไม่กอดไม่เป็นจริงเลยอ่ะล้างมือยังเกี่ยวกับเคราะห์มีเหงื่อแล้วเหงื่อมันจะกระปกแล้วแบบพี่ก็กินเข้าไปไม่เป็นไรพี่ไม่กลัวพี่รู้ว่าพี่กินแบบนี้ก็ไม่ตายพัชชาเนาะ ภาษาคืออะไรอ่ะภาษาคือเผ็ดๆแล้วก็มีทะเลแล้วก็มีใบนี่ใบอะไระโหระพาะ<ม>โหระพ<ม>าใบโหระพากับใกบกะเพราที่เป็นชอบเป็นแกเรียกเรียกง่ายมากโหระพาหอมแล้วกะเรพราอะกะเพราหอมเป็นแบบกระพพพพเพราเป็นเม็ดอ้าวมันเป็นแบบโอ้โยแก่นี่จะไม่เคยได้เลยอ่ะเหมืนมาตุ้งไก่ย่างเลยใช่เจ้ามากนี่ถือว่าสวยมากแล้ว ถวบ้านนี่สวยมากก็ปกติจะแบบพี่ได้แต่คว้าน้องไม่อมาจิเหมือนกันเลยพี่ออกยากมันไม่คว้านอ่ะก็มันได้แล้วนี่ไงปูกก้อยแกะไม่เป็นลูกเลยหรอแล้แต่นี้เวลาแกะไข่ก็ไม่ค่อยเป็นลูกนะไข่ต้มแกะไข่ต้มก็ไม่เป็นเวลาต้มเองอะไรเงี้ยมันก็แบบติดอ่ะต้องไส่เกลือออหรอแต่อันนี้แกะไงมาเลยนะพี่แกะอนน้เกะเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยโหเหื้อหลุดติดเปลือก เขาก็พอต้มเสร็จปุ๊กแช่น้ำเย็นเลยออไรหรอถ้าทำไหมาตุมนนั้นนีเดียวโคตรน้อยเลยข้าไปลองตอนต้มใส่เกลือเกมอะไรอ่ะอ๋อเกมลูกศรนะอ๋อโทรศัพท์อยู่ในห้องอย่าบอกว่าครัวโทรศัพท์เบนไปนะนี่เป็นไร ต่อไปก็แดนต่อใช่ไหม3ชั่วโมงพิ่อนั่งไม่ถัดแล่นต่ออ่ะเือ๋ก็พักเนี่ยสูตรอร่อยด่มนะได้านนว่าเม่หนึ่งสกพักเราชั่มงหนึ่กินข้าวแต่เราไม่ได้ย่อยไม่ได้เลยนะวอะต่อไปคงเป็นตีนมั้งใช่ เป็นตีมชั่วโมงนึ่งยืดชั่วโมงนึ่งที่นายยืดเหรอไม่ยืดหรอกเนื้อละไมเพราะเมื่อกี้เราก็เสียงยันวองนะเขาเปลี่ยนแล้วมั้งหรอเรื่องจบเป็นเรื่องเดี๋ยวจะงานข้าวข้าวผายอุ้ยขมจริงอ่ะพอกินปลาหวานเนี่แล้วมื่อกี้นี้มันจะขมชัดปลาอะไรหรอปลาอะไรกินปลาล่าปลาเลยก็ไม่รู้ปลาหวานมากเลยอะปลาล่าเชื้อ อร่อยอะ่ะไปดูดิอะไร <laughs> พี่โบอกตัดตัดบวบมาให้หน่อยอ<ม>หนน่อยไข<ห>นะ่เลื่อนว่าตายวะ่ะเอาแต่บวบนะเฟื่องมาก<ว>ย,ยัย <laughs> เพลงแต่งเอง <laughs> อ๋อหนึนะ่งคนไม่โทษแม่ไง แม่หลวมใหญ่แม่เป็นเด็กหลวมใหญ่คนนีคนนีเพื่อนนอนเยอไปกว่านอนเดอะไปกว่าเนี่ยนอล้วก็ขลิบเยอะจังพี่กินด้ไหมนะไม่ของแพงคนเดียวโอ้โหดีมเราเล่นเราเล่นเราตักกระเด็ตกใจแป๊บไม่มีอะไรเลยที่ไม่ต้องกินแต่บวบอร่อยกรุ่บวบอร่อย ขาคิดยัไงมาใช้หอยพูดค่ะทำไมผัดชานีผัดชามันมักจะใช้ทะเลผ่หอยลายอร่อยออะไร่ผัดหอยลายผัดหอยลายจะเด็ดแต่ผัดหอยนี่แล้วรู้สึกต่างตรงไหน่้่่่นี่เข่ไม่่มีรสมันไม่ใช่ผัดชามันเลยเพราะ่มันมีพ่ิกหวานไม่ผัด่ิกนะเน่่พราะถ้าผัดชาม่นม่ชาติเ่้มข้่นี่มัน่ห้งๆผัดพ่ิกหวาน มันมีพริกหวานเวยอ่ะมันิงกับข้าวที่มันกินต้อตั้งชื่อเนาะใส่ใส่อะไรลงไปมันก็อร่อยน่จริงเมื่อกี้ใส่มุ้งม่วงไปมันก็อร่อยเว้ยน่จริงเมืนอกี้ที่เราชอบรสไหนแล้วเราทำออกมารสนั้นหรือเปล่าจริงไม่รู้นี่กินเป็นแต่ผัดกะเพราต้มจืดแต่ก็ซุกี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำกินป่ะอะไรอย่างเงี้ยกินตะโฟต้มยำอะไรเงี้ย มันก็ผสมผสานกันมันก็กินได้เราเคยกินมาม่าน้ำตกต้งยำย็นตาโฟโมันมีกึ่งก็ได้อ่ะ <c oughs> แบบว่าปนกันทุกอย่างเลยอะอร่อยมากเนะนี่ยมีผักลือพริกไทยหมูสับแล้วก็น้ำเปล่าคางนี้ก็รสจริงปะ่ะด้วยกระเทียมเราพูดมาม่าเขาก็ซือหลากหลายอีกพอมันคือทำทำเลทแทนมันแตกกันแล้วเนาะเมืนแป๊บนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยเรียกแปบนะเราเรียกผมและพ่อเราเราเรียกแปดลอยอย่ะงบวชลอยบวชลอยเด่ดน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานเราก็เรียกน้ำยาล้างจานเราก็เรียกน้ำยาล้างจานแต่บางคนมันไม่เรียกบางคนเรียกเรียกเป็นพระอาทิตย์เลยนั่นแหบางคนเรียกเป็นพระอาทิตย์ทั้งที่ก็มีหลายยี่ห้อนะอืมยม่ห้อที่เข้ามาก่อนก่อนเพื่อนไปเรื่รเรยกอะรจานเรียกพี่โจ๊กล้างจาน จงัทำไมท้องเสียวะเมื่อวานดนอะไรวะคือมันไม่ได้ขึ้นมามันปวดมองเลยอะรอนาต่อมันปวดท้องเวลาขี้ไม่ดีก็ปวดย่อยน้ำทำท้องปวดแล้คนอม่ พิถลก่งมากประโยชน์ของบวกคืออะไรรือไม่รู้เลเยอะเลยเยอะเลยที่เลนรอเก่งหรอไม่เนรอเกล่งเราก็วาดประโยชน์ของกม่แท้รอประโยชน์ของเปิดบวกเอยไม่รู้เิคืออะไรไม่มีมั้งถ้ามีเขาคงมันบี่บอบเขาบอกไม่หมดเขาบอกนึกว่าแบบไอ้ไอ้เด็กอยู่นี่อะไรอ่ะ ง่ายพูนดนดอยากเขาถามผมบ่นเลยอบอกพี่บนบอกผมว่าแอลเล่นมังั้งไม่ได้บนเลยหรอกอุมนานนะแค่ถามเป็นประโยชน์ของปุ๋บดบ่นเลยเขาใส่แล้วบ้า ไม่ได้บ่นนะป้าคืออร่อยมากเล่นจะเซรเิร์ฟเนเน็ตอีกวะแต่ว่าเราแบบไมนได้ครูเข้ามอ่ะที่จเซิร์ฟเนเนเ็ตล้วหรือว่าเราับคือว่าก็คือไม่เอาไปเปิดไงี่ยก็ครูถึงกับไปได้ไหมครับไม่แกต้องไปอ,อ,อยู่ในห้องเพราะพี่ก็เคยทิ้อย่างนั้นเหมือนกันอยู่ในห้องร่งงางมาแล้วเดี๋ยวพี่จะรับล้างจานนะ ถ้าซื้อในแบบช็อห้าลูกละสิบหาบาท่ปฮะเลือกเล็กกนะเอสิบแแล้วหรอแต่ถ้าซื้อข้างนอกก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดนอะไรเหรอกีวีโอ้ยบวบยี่สิบไม่เหรอกีวีบวบลูกละยี่สิบแล้วแต่เกร บวดยี่สิบบาทเหรอเออลูกเล็กๆบางทีสิบสองบาทบวดปะยาวไงี้ยนะแล้วแต่ไซส์เด็กเขาก็สั่งกิโลแค่นี้ยี่สิบาทเลยอ๋อวูบเพร่แค่เหรอมันใหญ่แล้วพี่ใช่แล้วมันหั่นได้กี่เท่าไหร่อันอาจารย์เนี่ยเท่าไหร่อาจารย์กี่อันรู้เยอะนี่ว่าแพงใช่เพระมันลูกสองลูกก็ได้แล้วหรอบวดลูกนะบวดบ้านแกเรียกเป็นลูกเหรอเพื่กเป็นอะไรอ่ะเพื่อเป็นฝักเขามันยาวเป็นลูกตรงไหนอ่ะไม่รู้ เ่ไก็งกไม่าเลยม่กล้มกล้ตอไม่้าเงดลยอยู่ดีไม่ตดเลยไม่เลยด้วยพี่ไม่เลยด้วยดีแล้วมันน่ากดียดเลย่าสุดตดไหนพี่โอยสายดิเฮ้ยที่ว่าใส่ดแทวะเหไม่นอนอยู่นึกคนอ่ะ คถ้าพอใส่ตัวเราเได้กินหมดอ่ะโอ้บ้าแล้วตรงนั้นคงกรงนังแบบชัดเราใส่ตดตัดตัวแล้วพอแส่ทับเดินไปเดินแล้วตดด้วยอือพอใส่แล้วเบื่อตดจริงอ่ะไม่จริงไม่แบนี้ได้ยินเสียงมันบอกพอเราใส่ยุนี่ตดหรือไม่ก็ตดตดฮะก็มันเดินไปก็ตดบอกรึเป่า นี่วอชวิดีโอก่อนวิดีโอได้สิบเพชรทั้งห้องพี่พลใส่ตลอดเลยใช่เหรอที่ด้วยกันสิบเพชเองเล่นกี่รอบเล่นสองรอบก็ได้แหละเล่นกลุมก็ดูง่ายกว่าบ้าไม่ห่วไม่ห่วตอนนี้ไม่ดีเกมอะไรวะเนี่ยน่าเล่นว่ะนั่งปั่นจิ้งจกพูดไรวะไม่ต้องพูดถึงก็ได้เกมอะไรอ่ะ ตั้งเมืองบอกไม่ได้แฮปปี้แฮปปี้เบสมอฟมอไฟเอ็ดแฮปปี้แฮปปี้เบสเนี่ยเราเรามันทำมูเค้กอยู่เนี่ยเราไม่รู้ครบชั่วโมงยังใช่เหรอพี่มันต้องรอขนาดนั้นเลยเหรอจ้าพิตาเร็วยน่าเล่นจังเครื่องจะพอให้โหลด ได้สิเพจแ้่เก็บเพ็ดให้างมั้ยมีสองร้อยห้าหกอีกแล้วอ่ะพี่จะรอห้าร้อยแล้วเอาไปสามเหลี่ยมเนี่ยอยากรู้ว่าคืออะไรไอ้สามเหลี่ยมเลยน้าเนาะสรวดป่าเไม่ใช่ดูดิคืออะไรอ่ะมันแพงอะไหนมันต้องมีอะไรเนี่ยมันว่าสลวจขอเล่นรอบนึงมันจะเป็นงูป่าวะเออหรือว่างูมันก็ทเ่ล่านี่ตัวนี้คืออะไรปลาฉลาม ใช่เหรอตอนเนี้ยจะหลวดไงใช่เหรอใจะหลวดบ้านแกหัวมนอย่างนี้เหรอต้องเป็นอหัวนมบ่เออหัวนมหมดทำไมเปิดมืดทำไมอ่ะคุณทำลายสายตามืดอต่ทำลายสายตาเออใช่เหรอเกมนี้ไม่มีใครชนะผมได้ในโลกนี้โลกละ ในรอบนี้ไงโอบเอฟนะโลกแปดคนไม่มีใครเล่นชนะเราได้ตัวเราเองยังไม่ชนะตัวเองเย่งมีคนได้สี่เนี่ยเบนพี่โจ๊กพี่แม็กพี่พี่เบนใครคนละคนละเมดละว่ามาซ้อมเล้วกันเนี่ยต้องคอนแดงวันเนี้ แรงบทหรอไม่น่ามีการบ้านเลยเนาะ